สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้คลิปอาจจะเกินหนึ่งนาทีนะครับ เพราะว่าปัจจัยเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับ ศุกร์ถึงอาทิตย์ที่ผ่านมาเริ่มจากรัสเซียนะครับ ประกาศคว่ำบาตรตุรกีนะครับ หลายรายการทีเดียว หลังจากนั้นเองนะครับ ตอนเย็นวันศุกร์นะครับ ตลาดหุ้นจีนร่วงหนักต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ข้อที่หนึ่งเกิดจากกลตจีนนะครับ เข้าตรวจโบรกเกอร์รายใหญ่นะครับ เกี่ยวกับทุจริตนะครับ เกี่ยวกับการทำ ธุรกรรมที่ในช่วงที่ผ่านมาในการซื้อหุ้น สองนะครับ ยอดนำเข้าไตรมาสสามของจีนนะครับ เฉพาะเดือนตุลาเนี่ยตกลงฮวบฮาบ เช่นเดียวกับยอดนำเข้าทองคำของอินเดียนะครับ ไตรมาสสามที่ผ่านมาก็ตกลงเช่นเดียวกัน หลังจากที่ราคา commodity นะครับ ซึ่งเป็นรายได้หลักของอินเดีย ลดลง หลังจากนั้นนะครับ ยูโรนะครับ ก็อ่อนค่าตามลงมา เพราะมีข่าวลือหนาหูครับว่าไมโรรากิอาจจะประกาศกระตุ้น คิว อี ยุโรปอาทิตย์นี้ ยู เอส ดอลลาร์นะครับทะลุร้อยนะครับ ยูโรอ่อนค่าร่วงต่ำไปอีก บาทเริ่มกลับมาอ่อนอีกครั้งหนึ่ง ทองคำหลุด หนึ่งพันหกสิบ เพราะฉะนั้นนะครับอาทิตย์นี้สำคัญมากเริ่มจากวันที่สามธันวาคม ไมโรรากี้พูดสองทุ่มครึ่ง จากนั้นนะครับสี่ทุ่มเจเน็ตพูดอีกครั้งหนึ่ง และสี่ธันวานะครับพลาดไม่ได้กับตัวเลขนอนฟาร์มและอัตราการว่างงานสหรัฐ มีของอยู่แล้วนะครับ จุดเฉลี่ยต้นทุนยังอยู่ที่เดิมครับ หนึ่งพันสี่สิบ อย่าเพิ่งคันไม้คันมือเฉลี่ยในช่วงนี้นะครับ ลงมาไม่ถึงไม่ต้อง หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเป็นมือเปล่าซื้อลึกๆเข้าไว้อย่างเช่น หนึ่งพันห้าสิบ เป็นต้น บาทอ่อนรุ้น rebound นะครับ ค่อยตัดออกเล่นสั้นๆ เก็บแคบๆ ก็พอ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ